วันนี้เราอยู่กับเกม NFT ชื่อดังอีกหนึ่งเกมนะครับ มีชื่อว่าเกม Apeiron ตอนนี้เนี่ยเขาเข้าสู่ season ห้า เป็นที่เรียบร้อย และสำหรับ season นี้นะครับก็จะมีการแข่งขันไต่ rank Leaderboard นะครับชิงเงินรางวัลสูงสุดกว่า หนึ่งแสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอัปเดตในแพลตฟอร์มของ วี จี จี นะครับจะเป็น quest ของเกม Apeiron ที่คุณสามารถมาเก็บ ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ พี ได้อย่างง่ายๆ ก่อนจะไปดูรายละเอียดของเกมนี้การฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยเดี๋ยวกลับมาอีกสักครู่ครับ
Don't involve money that I don't accept.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ TopGame Thailand ในเกม NFT บน Ronin Chain นะครับ หรือว่าเป็น chain ของ Axie Infinity นั่นเองนะ ถ้าใครๆคุ้นเคยนะครับ ชื่อเกมว่า Apeiron นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเข้าสู่ season ห้า แล้วนะครับ แล้วก็มีเงินรางวัล Leaderboard เนี่ยสูงถึง หนึ่งแสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ขออนุญาตรีวิวเกมให้ฟังสั้นๆนะครับผมสำหรับ Apeiron เนี่ยเป็นเกม Roguelite Deck Building นะครับ สามารถเข้าเล่นได้ทั้งมือถือและ PC นะครับ ในส่วนของมือถือเนี่ยเล่นได้ทั้ง Google Play แล้วก็ App Store นะครับในส่วนของ gameplay เนี่ยเขาจะให้เราจัด deck ของการ์ดนะครับถึง สิบห้า ใบ แล้วก็ใช้ความสามารถนั้นนะครับในการต่อสู้ตะลุยด่านท้าทายความโหดรวมไปถึงการแข่งขันกับผู้เล่นท่านอื่นด้วยนะครับและสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถไป Download เกมมาเล่นกันได้นะครับทั้งบน Epic Store Microsoft Store และสำหรับใครที่เล่นบนมือถือนะครับก็สามารถเล่นได้ทั้ง สอง ระบบก็คือฝั่ง Android แล้วก็ฝั่ง iOS ผมทิ้งลิงก์ Download เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับสามารถคลิกเข้าไป Download มาทดลองเล่นกันได้ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของ gameplay จริงกันบ้างนะครับอันนี้เนี่ยเป็นหมวดของ Dungeon นะครับอันนี้อยู่ที่ Dungeon Duty หนึ่งนะครับวิธีการเล่นนะครับก็คือมันจะเป็น stage ไปเรื่อยๆนะก็ให้เราเนี่ยตะลุยทีละด่านผ่านด่านผ่านด่านไปเรื่อยๆจนถึงประตูทางออกนะครับแล้วก็ในส่วนของ unit นะครับมันจะประกอบด้วย สอง ส่วนก็ส่วนแรกก็คืออวตารนะครับอวตารเนี่ยก็คือเป็น main ตัวละครหลักของเรานั่นเองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ Apostle นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับผมนี่ก็จะมีอยู่สี่คลาสเนาะมี Warrior มี Mage มี Priest แล้วก็มี Hunter นะครับสำหรับตัวละคร สี่ ตัวนี้เนี่ยจะได้มาฟรีนะทุกคนที่ผ่าน tutorial เนี่ยก็จะได้รับ สี่ ตัวนี้ครบเลยนะครับแล้วก็ที่ด้านซ้ายล่างนี่ก็จะมีไอเทมตัวช่วยนะครับนี่ Heal Avatar ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี นะครับ Heal Apostle สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี แล้วก็สุดท้ายนะครับอันนี้เมื่อมีตัวละครใครตายนะครับมันจะ Heal ร้อยเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี ทันทีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าไปเล่นให้ดูสักตาหนึ่งนะครับเมื่อเข้ามาในฉากต่อสู้นะครับเราก็จะเห็น unit ของศัตรูเนาะนี่ฝั่งศัตรูก็จะมี หก ตัวนะครับแล้วก็จะเห็นเหมือนกับว่าทิศทางของศัตรูนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเป็นลูกศรสีแดงนะครับว่าศัตรูเนี่ยจะโจมตีมาที่แท้งเราเนาะแล้วก็แถวหลังของเรานะครับนี่ก็จะมีอวตารของเรานะผมเลือกธาตุน้ำมานะครับแล้วก็จะมีนี่อวตารตัวอื่นๆนะครับอ่ะเรากด ready up ได้เลย โอเค เริ่มเกมต่อสู้แล้วนะครับนี่ในส่วนของ gameplay นะครับตัวละครของเราเนี่ยมันจะโจมตี auto นะรวมไปถึง unit ต่างๆ ก็จะโจมตี auto เช่นกันนะครับแล้วก็เราสามารถเลือกใช้ skill การ์ดได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนี่ผมจะเลือกใช้ skill heal เนี่ยร่ายลงไปนะครับบนพื้นนะครับมันก็จะทำการเนี่ยเห็นไหมเป็นวง regenerate ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมี skill damage ด้วยนะนี่ผมจะลองใช้ skill damage ให้ดูปุ๊บ นี่เห็นไหม นี่เราสามารถใช้ skill ของพวกเพื่อนๆเราได้ด้วยนะครับเนี่ยเป็น skill ของ Warrior เนาะ นี่มันจะ taunt unit รอบตัวนะครับ นี่ตัวละครเราเองก็มี skill เช่นกันนะ อันนี้เป็น skill ของ mage นะครับ Danger Disc นะครับนี่เราก็เล็งดีๆนะ นี่เห็นไหม mage มันก็จะยิงสายฟ้าไปนะครับผมนี่ แล้วก็บางครั้งนะครับ ถ้าเราเจอบอสนะครับ มันตัวละครของเรามันก็จะแบบเออเป็นวงแดงๆขึ้นมานะเราก็ต้องหลบด้วยนะ นี่โจมตีธรรมดาก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ผ่านด่านแล้วนะ แล้วก็จะได้รับรางวัลนะครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับผม Shadow Apostle Chest นะครับ มันจะให้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะอัพตัวละครไหนดีนะครับ ตรงนี้มันจะออกมาแบบสุ่มๆนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเลือกอันไหนดี อ่ะผมเลือกอัพเป็น skill taunt กันแล้วกันนะครับ แล้วพอเลือกมาแล้วนะครับนี่เราจะสามารถ merge กับตัว Apostle ที่เรามีนะครับได้นะนี่กดคลิกปุ๊บได้รับ skill ใหม่นะครับนี่เป็น skill taunt แล้วก็จะมีรางวัลอื่นๆด้วยนะครับอันนี้เป็น item นะครับเนี่ยหลังจากที่เล่นการ์ดนะครับ Avatar Attack Speed จะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มี Unpurified Gold นะครับเพียงเท่านี้เองนะครับก็จะผ่านด่านแรกแล้วนะก็ให้เราทำการผ่านด่านนะครับเป็น step step ไปเรื่อยๆจนถึงประตูสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเคลียร์ dungeon ดูดี้นั่นเองนะครับและในส่วนของไฮไลท์ที่อยากจะแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ quest ของเกม Apeiron นะครับบนแพลตฟอร์มของ วี จี จี ที่ปัจจุบันนี้นะครับมีให้ทำกันถึงแปด quest ด้วยกันนะครับเป็น quest ง่ายๆเลยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ดูนี่เคลียร์ Godly หนึ่ง dungeon นะครับได้รับหนึ่ง Apostle นะครับแล้วก็ชนะ พี วี พี ห้า ครั้ง ต่อมาที่ด้านล่างนี้นะครับมีชนะศัตรูนะครับในระดับ ห้าร้อย เอ็ม เอ็ม อาร์ ในโหมด พี วี พี ทั้งสี่ quest นี้นะครับนอกจากจะได้ ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ พี แล้วเนี่ยก็ยังจะได้ badge ด้วยนะทั้ง สี่ อันเลยนะครับแต่ว่าต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าระยะเวลาของ quest เนี่ยอยู่ที่ เจ็ด วันเท่านั้นเองเนี่ยจากที่เห็นนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีก หก วันกับอีก หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น และถ้าเพื่อนๆเลือกลงมาด้านล่างนะครับก็จะเห็น quest ของ Apeiron เนี่ยที่เป็น quest แบบยาวๆนะครับนี่เห็นไหมระยะเวลาถึง เก้า เดือนนะครับเป็น quest ง่ายๆเลยนะครับนี่แค่ Download และติดตั้งเกมนะได้รับ สามร้อยห้าสิบ ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ พี ติดตาม Apeiron บน X นะครับต่อมาเป็น Join Discord นะครับและสุดท้ายก็จะเป็นการสมัครนะครับเป็น ไอ ดี ของเกมนั่นเอง จะเห็นว่าทั้งแปด quest นี้นะครับก็จะเป็น quest ง่ายๆนะครับผมมี ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ พี รวมกันให้เก็บเนี่ยโอ้โหหลายพันเลยนะ รวมไปถึงมี badge นะครับของ Apeiron นะให้เก็บถึง สี่ อันด้วยก็ยังไงใครที่เป็นหนึ่งในสมาชิก Community ของ วี จี จี นะครับก็อย่าลืมมา Download เกม Apeiron แล้วก็เอาไปเล่นกันด้วย ส่วนใครที่สนใจนะครับและยังไม่ได้เป็นสมาชิกของ Community วี จี จี นะครับตอนนี้เนี่ยผมมี Referral Code มาให้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Referral อันนี้นะครับไว้ใต้คำอธิบายคลิปนะครับเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็สมัครร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ วี จี จี ได้นะภายในแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็จะมี quest ต่างๆให้ทำนะครับแล้วก็สามารถเอารางวัล ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ พี เนี่ยไปแลกเป็นรางวัลได้มากมายไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะครับ Discord Nitro YouTube Premium iPhone สิบห้า Pro Nintendo Switch PlayStation ไฟว์ หรือว่าจะแลกเป็น Stablecoin มูลค่า ห้าสิบ ยู เอส ดี นะครับนี่บัตร Google Play Store มีบัตร iTunes Gift Card Steam Gift Card นะครับและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็คลิกได้เลยนะที่ลิงก์ Referral นะครับผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย และในสัปดาห์ที่แล้วนะครับทาง วี จี จี เนี่ยเขาก็มีเป็น session พิเศษนะครับผมเป็นการ เอ เอ็ม เอ นะครับจากเกม Auto Legend นะครับผมนี่คนที่อยู่ทางซ้ายนะก็คือคุณชินนะครับผมเป็น ซี อี โอ จาก วี จี จี นะครับแล้วก็ทางขวาเนี่ยคุณปีเตอร์นะครับเป็นทีมพัฒนาจากเกม Auto Legend นั่นเอง และในอนาคตนะครับเขาก็จะมีกิจกรรมแบบนี้นะครับมีทั้งเป็นกิจกรรม Game Night นะครับเป็นกิจกรรม เอ เอ็ม เอ นะครับได้คุยกับผู้พัฒนานะครับโดยเฉพาะในวงการของเกม เอ็น เอฟ ที Blockchain เกมต่างๆนะครับผมมาเรื่อยๆในอนาคตนะครับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะเข้าไปจอยที่ Discord ของ วี จี จี นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทาง วี จี จี Official บน X ด้วยนะครับก็จะได้ติดตามข่าวสารนะครับว่าวงการเกม เอ็น เอฟ ที ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยเกม Play to Earn เกม เอ็น เอฟ ที เกมที่มันสามารถแบบสร้างรายได้ให้คุณได้เนี่ยถึงแม้บ้านเราเนี่ยกระแสมันจะค่อนข้างซาๆนะครับแต่ว่าในต่างประเทศนะโดยเฉพาะใน Southeast Asia เนี่ยเกม Play to Earn Blockchain เกมต่างๆนะครับก็ยังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว ก็ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ วี จี จี Official บน X นะครับก็ฝากเอาไว้สั้นๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เป็นอัปเดตไวๆจาก วี จี จี Community และเกม Apeiron นะครับผมเป็น เอ็น เอฟ ที เกมที่อยู่บน Ronin Chain นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไป Download มาเล่นใน season ห้า นะครับที่เป็น season ปัจจุบันแล้วก็ร่วมไต่ rank ไต่ leaderboard นะครับชิงเงินรางวัลเนี่ยใน Prize Pool เนี่ยเขาบอกว่าสูงถึง หนึ่งแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ สาม ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับผมใครที่เป็นสาย Play to Earn นะครับไม่ควรพลาดเลยนะ ก็สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่เป็นสาย เอ็น เอฟ ที Game Play to Earn นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันไว้กันแล้วกัน โอกาสหน้าจะมีข่าวสารจากวงการเกม เอ็น เอฟ ที แล้วก็อัปเดตต่างๆจาก วี จี จี Community มาฝากแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ